โอ้สุดยอดเลย สนุกไหมครับ โอเค ให้พัก5 นาที
<laughs> นี่หัวฟูหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ยสุดยอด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 มากเลยขอเสียงปรบมือให้กับวงโกโก้ด้วย
ขอบคุณมากฮะ
นะฮะ อนาคตจะวงชื่ออะไรไม่รู้นะครับ แต่เราก็หวังว่าอนาคตไว้จะได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ
ไม่รู้ฮะ
แล้วก็มีซิงเกิลใหม่ให้กับแฟนๆได้ฟังอย่างแน่นอ
แน่นอน
น อ่ะ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้
ครับ
ซิงเกิลต่อไปเลยลืมหมดเลยเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อมี เหนื่อยไหม
มากพี่
ขอน้ำให้ไบร์ทกินก่อนตอนนี้ มีมากินน้ำแล้วนะฮะโอเค
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนะฮะ
อ่ะโอเคตอนนี้นะครับเราก็ มาถึงกิจกรรมต่อไปนะครับมินิคอนเสิร์ตเบาๆอีก5เพลงไหม
โอ้โห
ปีหน้าเจอกันใหม่แน่นอนอีก5เพลงนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะมีรางวัล Bright Idol ประจำปี 2016 วันนี้นะครับเราจะให้ไบร์ทเป็นคนเลือกเองเลยสอดส่องสายตาไปก่อนไบร์ท เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาในตรีม มี ใส่แว่นด้วยจะได้เห็นชัดๆ อ๋อของโหลดไม่ใช่ไม่ใส่
โหสั้นมาก
อันนี้แว่นใครครับ
นี่ดนตรีตื่นเต้นเหรอ
ชาวล็อกใช่ไหม เมื่อกี้ขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหม แว่นมันเลยร่วงนะพี่นะสุดยอดไปเลยขอบคุณครับ อ่ะตอนนี้นะฮะรางวัล Bright Idol ประจำปี 2016 นะครับ Bright เลือกได้ยัง
คนเดียวเหรอ
คนเดียวเท่านั้น
ก็นั่นแหละสองคนนั่นแหละ
อ่ะเอาเป็นว่า ใครเดี๋ย
สองคนนั่นแหละชาวดอยกับ
ว ใครมั่นใจขึ้นมาแบบ
ญี่ปุ่น
ยืน present ตัวเองเลย
ชาวดอยกับญี่ปุ่นชาวดอยกับญี่ปุ่น
คนเดียวเท่านั้นนะฮะ มั่นใจไหม มั่นใจสองคนขึ้นมาประชันกัน ว่าชุดที่ตัวเองเนี่ย
คนอื่นแต่งธรรมดามีแต่สองคนนี้ที่มาแปลก
ใช่ไงแต่ว่าเรามีแค่รางวัลเดียวไว้ เอาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาโชว์ตัวก่อน
ขึ้นมาโชว์ตัวก่อน
ให้เขาเดินแบบสัก3 รอบ
โอ้
พร้อมไหม ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
คุณจะมีความรู้สึกยังไงครับถ้าได้รางวัลขวัญใจ Bright Idol
เชิญครับเชิญครับอยู่ประกบไว้เลยอยู่ประกบไว้
ดีใจมากค่ะ
อยู่อีกฝั่งเลยครับ
ดีใจมากค่ะ
เชิญฮะ อันนี้ไบร์ทต้องถามเป็นภาษาญี่ปุ่น
ชื่อเขามองขึ้นมาได้
ตอบได้ไหมฮะ ตอบไม่ได้ด้วย
อ้าว
อ่ะวันนี้เนี่ยชุดคอนเซปต์ present หน่อยว่าชุดของเราเนี่ย คิดอะไรอยู่
คิดอะไรถึงแต่งมาได้ฮะ
ก่อนออกจากบ้านใส่ชุดนี้ออกมาไหม
มีอยู่ชุดเดียวอะค่ะ
อ๋อมีอยู่ชุดเดียวด้วย
อ๋อมีอยู่ชุดเดียว
วันนี้เรามาในธีม Wonderful Blue Night Party เราก็มาในชุดสีฟ้าถูกต้องธีมแล้วแต่ทำไมถึงเลือกใส่ชุดกิโมโนแบบนี้
ใช่
ก็มีสีฟ้าอยู่ชุดเดียวอะค่ะ
โอเค
พี่กี่ฟังไม่รู้เรื่องเขาบอกว่ามีอยู่ชุดเดียว
อ๋อชัดเจนชัดเจนชัดเจนโอเคพี่วิดเองพี่วิดเองนะฮะพี่วิดเองพี่วิดเอง วันนี้มั่นใจในชุดเราแค่ไหนว่าจะได้รางวัล Bright Idol
มั่นใจมั้ง
มั่นใจมากมั่นใจมาก
มั่นใจมั่นใจมั้ง
อ่ะมาที่พี่ซามอยบ้าง อ้าวพี่ อันนี้พี่มาชุดนี้แล้วยังไงอะพี่ มายังไง
คือพี่จะสื่อว่าวันนี้
สงสัย นั่งรถไฟฟ้ามาหรือเปล่าหรือยังไง
พี่มาจากดอยจริงๆนะพี่มาถึงเพิ่งมาจากดอยมาถึงเช้านี้จริงๆค่ะมาจากพะเยา
หรือ ครับ โอ้
ก็เลยสื่อว่าพี่มาจากดอยจริงๆจ้า
ครับ แล้วอันนี้คือชุดประจำหมู่บ้านนะครับ
นี่คือชุดที่มีอยู่แล้ว
ผม อ๋อผมก็เชื่อไปแล้วโอเค อันนี้คือชุดที่มีอยู่แล้วแล้วใส่แบบนี้เป็นประจำหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่นะ
พอดีพี่โพสที่ร้าน
ผมได้ฟังแบบนี้ผมก็สบายใจ แล้วอันนี้พี่มีสร้อย
สร้อยกับข้อมือนี่พอดีที่ร้านเปิดร้านขายชุดพื้นเมืองค่ะก็เลยหยิบมา
อ๋อ ก็ของตัวเองนะไม่ต้องจ่ายตังค์ก็หยิบมาใส่ ไม่เป็นไร ก็ชุดนี้ก็คือชุดที่ใส่มาแล้วก็มีของที่ขายอยู่ที่ร้านอยู่แล้วมาจากพะเยาด้วยโอ้นี่เดินทางมาไกลนะฮะแต่ว่ามั่นใจไหมวันนี้เราจะได้ Bright Idol
บอกก่อนนะถ้าไม่ได้รางวัล เลิกติ่งไบ
โอ้โห
วงเล็บนะคะวงเล็บ2 นาที
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่กว่าไบร์ท อีกคนนึงก็มาจากญี่ปุ่นอีกคนนึงก็มาจากพะเยา พี่ไม่มีอะไรจะบัฟเขาเลยเหรอ เขาบอก พี่จะเสียสละเลยเหรอ พี่ชื่ออะไรครับ พี่เอ๋ พี่เก๋พี่เก๋พี่เก๋ใจเย็นพี่เก๋ ขอเสียงปรบมือให้กับความมีน้ำใจของพี่เก๋ด้วยครับ แต่เอาเป็นว่า ให้ไบร์ทเลือกเองดีกว่า
อ้าว ผมก็ลำบากใจดิพี่
เพราะว่าพี่เขาก็ไม่สบายใจ
มันเท่าๆกันน่ะ
มันเท่าๆกัน
มันไม่มีใครแบบว่าโดดเด่นกว่าใคร
เออ
เออ
หรือต้องให้เขา
ทำไงอ่ะ ฉูชี่ได้ไหม ฉูชี่ เป่ายิงฉุบนั่นแหละเออ
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ ชู อ๋อที่โรงเรียนพูดกันอย่างนี้เหรอ อ๋อคนได้พูดอย่างนี้ เฮ้ยเธอเรามาฉู่ชี้กันไหมอ่ะ เฮ้ยดีว่ะไบ
ชูชี่ก็นกปืนน้ำไงพี่
อ๋อฉู่ชี้ฉู่ชี้ เดี๋ยวแก้วฉู่เราชี้เลย โอเคโอเค เดี๋ยวไปใต้เราจะไปพูดแบบนี้เลย
เออ ชูชี่
เว้นเดี๋ยวฉู่ชี้กันฉู่ชี้กัน มีอะไรต้องเลือกเดี๋ยวฉู่ชี้กันเลย โอเคนะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลงคนฉู่ชี้กันนะ
โอเค
แล้วถ้าใครฉู่ชี้ชนะก็เอารางวัลไปได้ไปเลย
เออชูชี่
โอเคป่ะ โอเคนะฉู่ชี้กี่ครั้งอะ
ต้องนกปืนน้ำด้วย
ปืนน้ำอะไรคือปืนอะไรคือน้ำ
นก
เฮ้ยอยู่ประเทศไหนเนี่ย ที่โรงเรียนพี่เนี่ยมีแต่ค้อนกระดาษกรรไกร ไอ้นี่
บ้าน
มีปืนน้ำปืนอย่างนี้ด้วย
บ้านผมนกปืนน้ำ
นกเนี่ยเหรอ
นกนก นกต้องงองอด้วยนก อ่า ปืน น้ำ
เดี๋ยวและอะไรชนะอะไรตอนนี้กูงง
นกจะชนะน้ำนกกินน้ำ
อ๋อนกชนะน้ำ
อ่า
นกชนะน้ำจำไว้นะครับจำไว้จูจี้จูจี้
แล้วปืนจะยิงนกชนะ
ปืนจะยิงนก
ใช่แต่ปืนอ่ะปืนแพ้น้ำปืนตกน้ำ
มีนี่นก อ่ะพี่ลองทำนกก่อน
<laughs>
อ่ะถ้าเป็นค้อนกรรไกรกระดาษป่านนี้เราได้ไปแล้ว
นก นกที่เขาไม่งอไม่งออ่ะเออนี่แหละนก
นี่นกนกนกน้ำน้ำน้ำอ่ะ
เออ น้ำ
แล้วปืน
ปืน
โอเคน้ำนี่น้ำน้ำน้ำทำอย่างนี้ อ่ะพี่ลองซ้อมก่อนอ่ะนกนกอย่าเพิ่งอ่ะซ้อม
ไม่มีความเป็นธรรมชาติเลย
อ้าว แล้วถ้านกเจอ เดี๋ยว ไป
อ่ะ
อะไรผิดธรรมชาติ ธรรมชาติคนอื่นเขาค้อนกรรไกรกระดาษ มีไหนนก ปืนน้ำ เดี๋ยวออกนกกันทั้งคืนอ่ะ น้ำไม่ได้มาแน่นอนอย่างเงี้ย
อ่ะ ฉู่ชี่เลย
อ้าวชูชี้กันเอานกปืนน้ำนะ
ปืนน้
เดี๋ยวจำได้ไหมนกอะไร จำได้นะโอเคพร้อมนะชูชี้
ำเอ้ย อ่าไอ้เก๋ชนะ
นก
นกกินน้ำ
น้ำ เอากี่ครั้ง
เอาสามก็ได้เอา
สามครั้งสามครั้งสามครั้งอันนี้ถือว่าครั้งแรกนะ
มันต้องชูชี่
อ้าวเมื่อกี้ฟาว
เออ
โอ้ยไปก็ไม่บอกให้หมด ก็บอกให้หมดหรือว่าชู ชี้ มันก็ไม่ได้นับไงแล้วเขาก็แบบออกมาเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เดี๋ยวว่าซ้อมนะ
เออ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ
ชูไปเป็นคนนับนะ
อ่ะชูชี่
ปืนปืนปืนชนเสมอเสมอู
อ่ะชนกันเอาช ชี่ อ่าพี่เก๋
นี่ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
ผมรู้ว่าพี่งอนิ้วไม่ค่อยได้ เพราะเมื่อกี้พี่ซ้อมพี่ยังติดติดขัดขัดอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออกนกไว้ก่อน ลองดูออกไปก่อนอย่างนี้เลย เดี๋ยวเขาออกน้ำเอง
พี่เก๋หนึ่งคะแนน
โอเค พี่อย่าทำอะไรให้มันง่ายๆอย่างนี้ง่ายไป พี่ต้องออกนกพี่ต้องฉู่ชีพเป็นนก
มา
ครั้งแรกพี่เก๋นำไปก่อนหนึ่งแต้ม
เอาช
สามเป้า
ูชี่ พี่เก๋ชนะ
เห็นไหม พี่ยังไม่ออกนะ
ไปเชื่อพี่กี่อ่ะ
พี่ก็ออกนกเชื่อเลยเอางี้ เดี๋ยวพี่ออกปืน เฮ้ยเดี๋ยวเขาออกนก อ่ะสองครั้งแล้วอ่ะครั้งสุดท้าย ฉู่ชีพร้อมกัน
โชเช่โช เช่
อ๋อเป็นไง
2-1
2-1แล้วตีตื้นขึ้นมา
ปืนยิงนกตาย
นกไม่ต้องมาตอนนี้พี่ยิงปืนก่อนอย่างเดียว โอ้พี่ช้าไงเพราะบอกพี่จะงอพี่ได้พี่เขาเห็นพี่จะงอพี่เขาออกปืนเลย พี่แบบโอ๊ย มันไม่ทันไงพี่
มันไม่ทัน
พี่ต้องแบบไวปุ๊บเลยนะพี่โอเค
มา อ้าวโชเช่ ชนชูชี่
โอ้ย
โช ชี่
เอาละครับตอนนี้
นกค่อนข้างพิการนกค่อนข้างพิการ
เหลืออีกแค่ครั้งเดียวเป็นครั้งตัดสินนะครับตอนนี้ โอ้โหพี่มาถูกทางแล้ว พี่หลอกให้เขาตายใจก่อนว่ายังไงฉันก็ไม่นก สุดท้ายพี่มานกชนะเลยอ่ะครั้งสุดท้ายมา
โช ชี่ อ้าวชนะเลย
เอา ยอด ยอดยอดยอด
พอเขารู้ทริคแล้วเขาเป่าหมดชนะหมดเลยนะ
เร็วเลยทีนี้รู้ทริคแล้วชนะทุกตา
สุดยอด
ขอบคุณพี่เก๋ด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่เก๋ก็ได้รางวัลเช่นเดียวกันนะฮะ ได้อมยิ้มด้วยนะฮะแล้วก็ไปซ้อมฉู่ชี่ที่บ้านพี่ กลับไปเอ๊ะนี่เราแพ้ได้ยังไงวะอ๋อมันต้องอย่างนี้อย่างนี้เองโอเคพี่ ครับ ได้อันนี้ให้พี่เก๋นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ
มีปี2015ด้วยวะ
ก็พี่ออมไง พี่ออมมาแล้วนะฮะ ขอบคุณพี่เก๋ด้วยนะครับแต่ว่าพี่เก๋ยืนอยู่บนเวทีก่อนเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะฮะ และเดี๋ยวก็เชิญพี่รับรางวัลจาก ผู้ที่ได้ตำแหน่งในปีที่แล้ว
มิสไบไอดอลปีที่แล้ว
มิส ไบไอดอล เมื่อปีที่แล้ว
ไม่ดิต้องใส่ดิ
พี่ต้องเป็นคนคล้อง เดี๋ยวไบร์ทใส่มงกุฎให้
คนเก่าต้องใส่ไม่ใช่เหรอ
โอ้มันคนละไซส์กันเลยนะพี่ของปีที่แล้วกับปีนี้ รอเล่น โอเคไหนเดี๋ยว ยังไม่หมดมีมงกุฎด้วยนี่ให้ไบร์ทใส่ให้ไบร์ทใส่ โอ้พี่
อยู่ยังไงวะ
สุดยอดเลยอะ
ขอตัวนะครับ
และนี่คือ Miss White Idol ประจำปี 2016 ยังไม่หมดพี่ยังไม่หมด
<laughs> เอ๊ะต้องถือด้วยนะฮะ อ่า
และนี่คือมิสชูชีประจำปี 2016 เป็นความภาคภูมิใจของเราแฟนคลับมาก ที่สามารถชูชีได้มาจนถึงวันนี้ และขึ้นมาได้รับตำแหน่ง สมความเป็นสตรี แห่งชมรมไบค์คลับ อ่ะถ่ายรูปร่วมกันหน่อย พี่เก๋เชิญอดีตมิสไบค์ไอดอลด้วยนะฮะที่ปีนี้ดูจะ drop ลงไปเยอะเลย นะฮะปีหน้าพี่ยังมีโอกาสกลับมาทำตำแหน่งได้ใหม่ครับเชิญถ่ายรูปเลยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ โอ้
ขอบคุณทุกท่านนะฮะโอ้โห